ไปที่สตูลกันบ้างดีกว่าไปดูการแข่งขันกิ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 น
เออ
แทะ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 
กิน แทะด้วยกินด้วยแทะกินข้าวโพดหวานกันครับ
เฮ้ย โอ้
โอ้ พี่คนนี้คือลีลาแบบสุดยอดกินข้าวโพดแนวตั้ง
เออ อื้อฮือ
เอาอย่างเงี้ยเข้าใจ
อะแทะไป
ค่ะ
ผมเคยกินแบบนี้
ค่ะ
เออ
เอาจริงๆสนุกกินอย่างเงี้ยโอเค
ค่ะ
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 แต่ถ้าได้เห็นลีลาอีกท่านแล้วก็โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย
เออ
หวาดเสียวอ่ะนี่คือการแข่งขันกินข้าวโพดหวานแบ่งออกไปสามประเภทนะรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีกันเด็กๆหน่อยชายหญิงสักสิบคนจากสิบหมู่บ้าน
นี่ไง
จ้ะ
ส่งตัวแทนมาแข่งขันนะฮะเขาบอกว่าถ้าฝ่ายหญิงเนี่ยกติกาก็คือกินข้าวโพดหนึ่งฝักใครกินหมดก่อนก็ชนะตามนั้นง่ายๆสบายๆส่วนฝ่ายชายต้องกินให้หมดสามฝักครับใครชนะก็จะเป็นคนที่กินหมดก่อนนั่นไงกองเชียร์
เออ
ประเมิ
ประเมอ
เรียกได้ว่าสร้างเสียงคือเอาดูคนนี้รุ่นใหญ่เขากิน
โอ้
นี่ว้ายว้ายนี่กินจริงเหรอเนี่ย โอ้โหพี่ครับ
โอ้ติดเต็มหน้าเลยนะคะพี่คะ
โอ้โหเห็นแล้ว
เมามันมากๆ
ผมหวาดเสียวฮะ
เออ
กลัวเข้าจมูกเหมือนกันนะคะข้าวโพดนะคะ
นั่นสิครับ
<laughs>
ผมไม่เคยเห็นการกินข้าวโพดที่ดุดันไม่เกรงใจใครขนาดนี้มาก่อน
นั่นน่ะสิ
เอาเอาเอา
เชียร์นี่อึ้งกันไปเป็นแถบเลยนะ
โอ้ยการกินข้าวโพดเนี่ยเขาบอกว่ารางวัลชนะเลิศนี่ก็พอสมเหตุสมผลนะว่าทำไม
ค่ะ ก็คือ
ถึงต้องทำขนาดนั้น
ค่ะ
เพราะรางวัลชนะเลิศคือทั้งห้าร้อยบาทนะ
โอ้โฮ
เอาไม่ใช่น้อยนะเอาทำเป็นเล่น
ใช่
เออ
เงินรางวัลห้าร้อยบาทใช่ไหม
อ่ะ
โอ้ ๆๆ
เออ
ๆ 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 ๆโอ้โฮ
สองฝักเลย
ก็เป็นผู้ชนะไปเลยเหรอคะ?
ใช่เก่งขนาดนี้ให้เขาไปเถอะไปดูพิธีเปิดกันหน่อยคุณสำริดเลียงประสิทธิ์นะครับเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็มาเปิดงานเนี่ยท่านเป็นประธานใช่ไหมล่ะเป็นประธานก็ต้องกินด้วยนะ
เออ อา
นี่นะครับเขาเก็บข้าวโพดจากต้นเด็ดมาเลยนะ
ค่ะ
แล้วนี่ทำการหยอดลงไปก่อน
เออเปิดงาน
เพื่อเป็นการเปิดงานนะ
ค่ะ
ค่ะ
แหมการเปิดงานที่นี่น่ารัก
เก๋มาก
นี่
อ้าวแล้วยังไงต่อนี่ฮะปอกเองจากนั้นก็ปักลงไปอย่างนั้นเป็นการ
มี
ค่ะ
เปิดงานเรียบร้อย
โอ
และงานนี้เขาจัดที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลเป็นเทศกาลเลยนะเทศกาลข้าวโพดหวานและของดีอำเภอท่าแพจัดมาเป็นครั้งที่สิบสองแล้วนะทั้งสองท่าน
้
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าจัดเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้คนได้รู้จักอย่างแพร่หลายเอาบางทีนะพูดถึงข้าวโพดอาจจะนึกถึงแถวโคลงโคราช
ค่ะ
มันจะมีแบบว่าสวนที่แบบดังๆอยู่ใช่ไหมไร่ข้าวโพดที่แบบว่าอร่อยหวานๆทางใต้เขาก็มีที่สตูลนี่แหละครับนอกจากความสนุกแล้วนะที่นี่เขายังเปิด
ไร่ข้าวโพด ค่ะ
เปิดให้ผู้ที่ประกอบอาชีพเรื่องของเกษตรกรรมมารับคำปรึกษาด้านการเกษตรแล้วก็มีการประกวดฝักข้าวโพดสวยงาม
อื
แข่งกินข้าวโพดก็ดูไปแล้ว
ม
เออ
แข่งขันประกวดอาหารที่ทำมาจากข้าวโพดด้วยแล้วก็มีเมนูจากแพะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูสำคัญของทางภาคใต้เขาด้วยนะ
อุ๊ย ค่ะ
โอ้โหบอกเลยว่าเป็นงานยิ่งใหญ่งานนี้ถ้ามีโอกาสลองไปกันดูที่จังหวัดสตู
ไป
ล
เออแล้วคนชนะได้เงินรางวัลห้าร้อยบาทแล้วได้ข้าวโพดกลับไปด้วยไหมคะ
ได้ข้าวโพดกลับไปด้วย
เออ ดี
ค่ะ
ไปกินต่อให้สาใจแล้วก็ที่สำคัญห้าร้อยบบาทนะอย่าเพิ่งเอาไปใช้จ่ายอะไร
นะ
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เก็บเอาไว้เพื่อไปรักษาฟันต่อฮะ
โอ้โห มันไปขนาดนั้น
ตก เฮ้ยคุณก็เหมือนข้าวโพดเหมือนกันนะ
อ๋อ
ฟัน
เรียงสวยเป็นข้าวโพด
เหลือง